สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากกับทุกท่านที่ใช้รถนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ก็คือเกี่ยวกับเรื่องก่อนที่จะปิดแอร์ครับ เพราะว่าถ้าสังเกตง่ายๆ เวลาไปซ่อมแอร์เนี่ย พวกแอร์พวกอะไรมันจะสกปรกและเป็นเมือกอะ ตู้แอร์มันจะชอบเสียบ่อยพวกตัวคอยล์เย็นนะครับ ก็คือวิธีง่ายๆเลย สมมติว่าเนี่ยผมก็ขับไกลทั้งวันมานะครับ ขับไกลทั้งวันมาแล้วพอเวลาเราจะมาจอด ผมแนะนำว่าให้ปิดปุ่ม AC ก่อนครับ มาไปดูกันตัวนี้ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งขับรถมาจอดนะครับ มาจอดสดๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะดับเครื่อง ผมแนะนำว่าให้เรากดปุ่มตัวนี้ก่อน ปุ่ม AC นะครับ AC เนี่ยคือตัวตัดการทำงานของแอร์นะครับปึ๊บกด AC ตัวนี้เราก็เร่งพัดลมให้มัน แรงๆไปเลย ให้กะระยะประมาณสักให้มันเป่าตัวคอยล์เย็นนะครับ คือตัวตู้แอร์นั่นแหละ กะประมาณว่าให้มันเป่าให้มันแห้ง สักพักอะประมาณสัก1 นาทีอะน่าจะพอแห้งอยู่ ประมาณสัก1 นาทีอะเปิดไว้อย่างเงี้ย ก่อนที่จะดับเครื่องนะครับ ตัวนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวคอยล์เย็น หรือที่เขาเรียกว่าตู้แอร์นั่นนะครับ แล้วสองก็คือเพื่อให้คอยล์เย็นมันแห้ง และเวลาเราเปิดใหม่ มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นอับ และตัวน้ำเมือกเหนียวๆมันจะไม่เกาะที่ตู้แอร์นะครับผม แล้วก็ตู้แอร์ก็จะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ประจำประจำมันจะยืดอายุการใช้งานของตัว คอยล์เย็นของแอร์เราได้อีกนานนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ